เคมีใช่เลย มิ้นต์ชาลิดาประกบคู่นนกุลในร้อยเล่มเกมออฟฟิศ มีแฟนๆถามกันเข้ามาเยอะค่ะกับผลงานละครเรื่องใหม่ของนางเอกสาวสวยอย่างมิ้นต์ชาลิดาว่าหลังจากจบละครซ่านเสน่หาจะมีผลงานเรื่องอะไรต่อไปและจะได้ประกบคู่กับใครกันนะล่าสุดไม่ต้องรอนานแล้วค่ะเพราะคุณตู่ปิยวดีผู้จัดมากฝีมือจัดให้คว้านางเอกสาวสวยคนเก่งมาปะทะกับพระเอกหนุ่มโกอินเตอร์อย่างนนกุลชานนท์รวมด้วยนักแสดงที่มาเสริมทัพอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นแท่งศักดิ์สิทธิ์พีททองเจือหญิงรัฐากับละครที่มีชื่อว่าร้อยเล่มเกมออฟฟิศเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเคมีใหม่ๆที่น่าดูอย่างมากเลยล่ะค่ะพลาดไม่ได้กันเลยทีเดียวเพราะแต่ละคนฝีไม้ลายมือเนี่ยไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวงานนี้เรียกว่าสมใจแฟนคลับบิ๊กสามแล้วนะคะเตรียมชิดจอรอดูกันได้อีกไม่นานเกินรอค่ะ